สวัสดีทุกคนนะครับผมสอนนะครับจาก LilightHS นะครับหรือว่า Lilight Hearthstone ช่อง Hearthstone อินดี้อินดี้นะครับก็วันนี้ก็มาแบบอินดี้แบบเต็มสูบไปเลยนะครับด้วย deck Casino Royale ของเรานั่นเองนะครับทำไมถึง Casino Royale เพราะว่า deck นี้มันมีแต่สุ่มนะครับมันๆนะครับเน้น entertain คนดูมากๆนะครับก็ deck นี้เนี่ยนะครับเรามีตัว summon การ์ดใหญ่ๆนะครับมีตัวพลังแห่งการสร้างสรรค์นะครับเรามีกล่องเรามี Deep Freeze นะครับหรือว่าแช่แข็งเฉียบพลันนะครับแล้วก็มีเวทใหญ่อย่างพวก Blizzard นะตัวนี้มันจะ combo กับตัวนากาแม่มดทะเลทรายนะครับตัวนี้มันจะทำให้พวกนี้มันค่าไล่น้อยลงและสามารถเล่นได้ไวขึ้นมากๆนะครับแล้วก็ Dragon Caster นะครับที่ทำให้จ่าย 6 แล้วเนี่ยเราไล่เวทใหญ่พวกนี้ฟรีนะครับแล้วจากนั้นเราก็ freeze board นะครับเราก็ประคองบอร์ดไปแล้วจากนี้เนี่ยเรามีเสริม damage ด้วยตัวแคทก้านะครับตัวแคทก้าเนี่ยเวลาเรา summon อะไรเนี่ยมันจะ summon ขึ้นเป็น 2 เท่านะครับเรา summon ไอตัว Deep Freeze เนี่ยก็จะ summon 2เท่านะครับพลังแห่งการสร้างสรรค์ก็จะเรียกจาก2ตัวกลายเป็น4ตัวนะแล้วก็พวกเวทต่างๆที่มาจากกล่องปริศนาเนี่ยนะครับสุดๆไปเลยนะครับงั้นเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยครับผมไป
แคทการ์พบกับอันดูอิน
อีกแล้วเหรอ
แสงสว่างจะนำเราสู่ชัยชนะ ความรู้คือพลัง
Dragon Caster ไงเราเล่นไวนะครับเอา ขึ้นเข่าอีกแล้วขึ้นเข่าขอมังกร1ตัวมีมต้าคือ deck meme ที่เก่งสู้ meta ได้แล้วเรียกว่ามีมต้านะครับ เอาละมันแหละทีเนี้ย อ่ะปิงให้ทีนึงให้1แต้ม เดี๋ยวจะหาว่าเรารู้ดีมาดิครับมาดิครับ
เสร็จแล้ว
เอา เธอเห็นท้องฟ้านั่นไหมเธอเห็นท้องฟ้านั่นไหม ฉันเก็บเอาไว้
เอาไว้ให้เธอ
ทั้งวันน่ะเล่นทั้งวันน่ะ และจะเป็นเช่นนั้นเสมอ เราไม่ลงนะครับเดี๋ยวมังกรไม่มีเล่นนะครับมังกรไม่มีเล่นนะครับ รู้เรื่องครับพร้อมดูโชว์หรือยังสวัสดีพี่เอียบด้วยนะครับอีเครซี่นะครับมาแล้วว่ะมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
สวัสดี
โอ้ยถล่ม
ท่านมนุษย์
ยัดดิครับ ยัดดิครับ
เสร็จแล้ว
พร้อมดูโชว์หรือยังจ๊ะ
จุดจบเริ่มขึ้น
เอาแบบไหนดีอะเอาแบบมันหรือแบบไม่มันไม่เดี๋ยวเอาไปมันเธอหน้าได้ไงถ้าแบบพลาดพลั้งเสียทีอะมันแบบมีขอบเขต เดี๋ยวค่อยมันเธอหน้าต่อเอามันธรรมดาก่อนเอามันธรรมดาก่อนชื่อมันไปว่ะกูว่ามันไปมัน ข้องแชทมาแล้วไปดิครับ
พร้อมดูโชว์หรือยัง
เสร็จแล้ว
ปรับราคาตัวเองบ้าบอ
เวลาด้วย
เอ้ย เสริมไพพลแล้วเสริมให้เขามึงเสริมให้เขาเพื่อน ดูดโลกไปดิครับ ยิงมันยิงมัน โอเค โอ้แล้วเพิ่มปีศาจหนึ่งใบในมือคุณ ไฟบอล ฟ้า ไม่เป็นไรดาบข้าจะขับขานเดี๋ยวค่อยมันต่อขับขานไปก่อน พวกคุณแม่งก็มันเกิน
ดาบข้าจะขับขาน
เสร็จแล้ว
ดาบข้าจะขับขาน <laughs> ดูคลิปมาทั้งอาทิตย์ไม่หาได้วันนี้วันเดียว ทำบุญก็ไม่ขึ้น เชื่อมันโอ้โหมันขุดว่ะ6
พร้อมดูโชว์หรือยัง
รวมกันเป็นหนึ่งเดียวเพื่อดาลารัน
โอ้ คอปเตอร์ของฉันท่าทางไม่ปลอดภัย เราอยากเก็บเลือด5ไว้นะให้มันเคลียร์ยากๆเดี๋ยวมันปัดทีเดียวระเบิดถูกไหม นี่เฮลิคอปเตอร์ แล้วดอก8ไม่มีเคลียร์ดาบข้าจะขับผ่านเดี๋ยวนะเพอาราวเพอาราว ชะตากรรมของโลกนี้ ฟีดไม่ได้ด้วย ฮะ ตาหน้าเราคาริกอสไฟบอลยิงหน้าเลยชนะ <laughs> ชนะ อุตา อ้าวชนะ เพอาราวคืออะไรเพอาราวคือ เราคิดว่าฝั่งตรงข้ามจะเล่นเวทเคลียร์อะไร turn หน้าแล้วเราเล่นไม่ให้เขาเคลียร์ง่ายนะครับ
การพบกับเนมซี่
มาสนุกกันดีกว่า
ความรู้คือพลัง
คุณไม่รู้อะไรซะแล้วพร้อมดูโชว์หรือยังจ๊ะ โอเค ขอมังกรหนึ่งใบกับใจเหงาๆนะครับ ขอหนึ่งมังกรหนึ่งยอกพอ มึงคนมันไปไหนมึงคนแบบไหนเนี่ย โอเคไป คันเลกอเอามังกรมาแล้วมังกรมาแล้ว โอเค เหลืออะไรเนี่ย เหลืออีก3 turn ที่แม่งจั่วทุก turn เลยว่ะมันไป
จุดจบใกล้เข้ามาแล้ว
ทิ้งไปเลยทิ้งไปเลยเดี๋ยวไม่ได้ใช้ผมโดนเพื่อนผู้หญิงงอนว่ะพี่ เพื่อนหรือมากกว่าเพื่อนต้องถามอย่างนี้ถ้าคุณโดนเพื่อนผู้หญิงถ้าเขางอนคุณอ่ะแสดงว่าเขาไม่ได้คิดคุณกับแค่เพื่อนหรอกผมบอกเลยอย่าหาว่าพี่สอนนะเห็นไหมไม่มีคำว่านิดนึงถ้าเกินเพื่อนไปแล้วเนี่ยมันไม่มีคำว่าเกินเพื่อนไปนิดนึงหรอกเกินก็คือเกินนะครับ ผมหมายถึงลงดุมทำไม มือมันล้นมือมันล้น
อย่างพวกเจ้าเหรอจะเข้าใจเวทมนต์
โอ้ มันต้องเป็นบอร์ดใหญ่ไม่ เรา burst damage ไว้รอเลย ได้ใช้แน่นอนเชื่อพี่ burst damage เนี่ยได้ใช้อัคนีวินาศเนี่ย noob เท่านั้น ลงดูมันการันตีว่า turn นี้เราได้ลงไอ้นี่ฟรีถูกไหมวอลล็อกอะพลังเลือดมันต่ำเว้ยแล้วมันก็จะตกใจว่าเฮ้ยทำไมเรามียิง8มันไม่เพลาอยู่แล้วไอ้พวกเนี้ยไอ้คนพวกเนี้ย พร้อมดูโชว์หรือยังจ๊ะหรือจะ freeze มันไว้แล้วเลือก freeze 2ตัว
พร้อมดูโชว์หรือยัง
ข้าสนองให้
อันนี้ก็จะ freeze ก็ตัวนี้ก็จะขยับไม่ได้ถูกป่ะเราจะได้สิทธิ์ในการตีก่อนแล้วเรารอ burst เนี่ยเรารอ burst 8 damage
<laughs> ดูสิข้าพาอะไรมา
ทำไม9ไง บ้าบอ เรายิงแล้วเรา ping ได้นะเรายิงแล้วเรา ping ได้เราจะยัดได้กี่ damage วะเนี่ยเรายิง4 5 6 7ไม่ดี
มันต้องมีทางสิ
ถ้าเรา freeze board ไว้ freeze board ไว้ก็ไม่เท่ไง โอ้ถ้าเมื่อกี้ถ้าเราได้อัคนีวินาศนะเมื่อกี้ถ้าเราเลือกอัคนีวินาศไว้นะโอ้ตอนนี้ผ่านสบายทำไมเราไม่เลือกวะ
เวลาด้วย ข้าสนองให้
อย่าโต ข้านักสิ
กอง อ๋อเราจะยิงหน้าโอเคโอเคเข้าใจได้เข้าใจได้
เก่งทุกอย่างใส่ทุกคน
เฮ้ยมันฮิว8มันฮิว8แต่มันไม่รู้จักกล่องไง อ๋อฮิวอีกโอเค ฮิวอีก8ปะเนี่ยโอ้โห ไม่ไหวแล้วต้องกล่องแล้ว โอ้เฟลโบ โอ้โห ได้ว่ะ โดน
เจ้าอยู่ในกำมือข้าแล้ว
เจ้าอยู่ในกำมือข้าแล้ว ผมเป็นใครไม่มั่นใจว่ามีกล่องได้ยังไงไปดิครับ เอาสับมือสับมือ เคลียร์บอร์ดเฉย เอาให้เวทด้วยมีกล่องมาเพิ่ม
ล่าอะไรกันดี
โอ้โหเป็นไง บัฟให้ด้วยโอ้โห นี่มีดาบให้อีก ไปดีครับ
เพื่ออาเซรอธ
นี่ไง เหนือชั้น ยังไงอะหนุ่ม โอ้โหมันหมดปะน่ะแล้วมันหมดปะน่ะ สุดท้ายต้องเอาหน้ามาชนถ้าจะต้องเอาหน้า โอเคอันนี้ตีได้แล้วได้เป็น6 7 8 9 10เดี๋ยวนะ6 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16ขาด4มาหน้าเองเรา test อย่างนี้ไปก่อน เอ้ย อัคคีวินาศเดี๋ยวนะเผื่อต้องผ่าน โอ้โหเสียดาย เสียดายเสียดายไม่เป็นไร มับเรียบร้อย
กระโถน
ตะเถนตกกระโถน
จับได้แล้ว
โอเค
เวลาด้วย
ไปเรื่อยนะครับไม่เท่เลยพี่กล่องดูเท่กว่าเดี๋ยวดิใจเย็นๆคุณต้องเว้นช่วงหาบ้างคุณจะหาตลอดไม่ได้เดี๋ยวขำขี้แตก คุณขำเกิน
ทางนี้แหละถูกแล้ว
โอเค
ยอดเยี่ยมเจ้าชนะแล้ว
<laughs> ผมว่ากล่องอะเก่ง ผมว่ากล่องอะเก่ง
So we won't fall until gravity is gone. We've been on this road too long, so long. And I can't stop.